นี่แหละพี่น้อง งานอีกอย่างหนึ่ง เออ มันสิว่างได้ติเนาะ มันว่างบ่ได้ดอก คนเฮานั่นน่ะ
ปลายมันเสียกัน
ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือกันนั่นล่ะ แจก อันเอามาจ่มนี่ อันเอามาจ่มนี่จ่มนำผู้แจก ว่ามันบ่ให้นำกัน มันอ้างอันนั้นอันนี้ โอ้ย เงินตั้งหมื่นหนึ่งลองเบิ่งล่ะ ฟ้าวหลกหอม ฟ้าวไปหาซื้อน้ำขวดน้ำโค้กกินพู้น เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เว้าหลายหมู่เจ้าก็สิซังยายไหม นี่แหละพี่น้อง งานอีกอย่างหนึ่ง เออ มันสิว่างได้ติเนาะ มันว่างบ่ได้ดอก คนเฮานั่นน่ะ
ปลายมันเสียกัน
ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือกันนั่นล่ะ หอมเอาก็ได้ เออ หลกหอมหมู่ข้อยก็พอได้กินอยู่น้ำขวดน้ำโค้กหั้นน่ะ ในฐานะคนที่ยังบ่ทันได้ได้เนาะกลุ่มสมาร์ทโฟน ก็ให้เว้านำแหน่จักหน่อย บ่ได้เรียกได้ว่าเงินน้อยเงินหลายนะ บ่ได้หวังว่าสิไปเอาแต่เงินหมื่นเขาเดะ เออ เวียกงานการสร้างก็เฮ็ดคือกันนั่นล่ะ ผู้ลางคนน่ะฟ้าวหลกหอม ฟ้าวไปหาซื้อน้ำขวดน้ำโค้กกินพู้น เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เว้าหลายหมู่เจ้าก็สิซังยายไหม ก็ใจร้ายพอแรงแล้วเดะ ให้ก็ต้องให้มันพร้อมกัน เออ คันเจ้าว่าบ่ให้หมู่ข้อยก็บ่ได้ไปขอ ยายไหมก็บ่ได้ไปขอ แต่ว่าถ้าหอมเอาก็ได้ เออ หลกหอมหมู่ข้อยก็พอได้กินอยู่น้ำขวดน้ำโค้กหั้นน่ะ ในฐานะคนที่ยังบ่ทันได้ได้เนาะกลุ่มสมาร์ทโฟน ก็ให้เว้านำแหน่จักหน่อย ก็ใจร้ายพอแรงแล้วเดะ ให้ก็ต้องให้มันพร้อมกัน เออ คันเจ้าว่าบ่ให้หมู่ข้อยก็บ่ได้ไปขอ ยายไหมก็บ่ได้ไปขอ แต่ว่าถ้าเว้าเรื่องเงินหมื่นน่ะ <laughs> บ่ได้จ่มให้ผู้ที่ได้ดอก หลกหอมก็หลกหอมอยู่ แต่ว่าความเว้ามันก็คิดนำเงินดิจิทัล เออ มันก็ส่ำนั้นล่ะพี่น้อง ก็บ่เว้าหยังหลายดอกว่าแล้วแต่สิเข้าใจหรือบ่เข้าใจ เว้าเรื่องเงินหมื่นน่ะ <laughs> บ่ได้จ่มให้ผู้ที่ได้ดอก หลกหอมก็หลกหอมอยู่ แต่ว่าความเว้ามันก็คิดนำเงินดิจิทัล เออ มันก็ก็ใจร้ายพอแรงแล้วเดะ ให้ก็ต้องให้มันพร้อมกัน เออ คันเจ้าว่าบ่ให้หมู่ข้อยก็บ่ได้ไปขอ ยายไหมก็บ่ได้ไปขอ แต่ว่าถ้าถ้าแม่
ตลาดบ่ไหวว่าติ
คันได้มาน่ะมันก็มีแรงถงญ้อนอยู่เดะ ผู้ใดอย่ามาเฮ็ดโลกสวย อย่ามาโลกสวย อย่ามาว่าบ่ได้แล้วเว้าความนั้นความนี้บ่แม่นดอกหมู่ข้อยหลก เห็นหมู่ได้ก็อยากได้นำกันกับหมู่มันก็ส่ำนั้นล่ะ เวียกงานน่ะก็เฮ็ดอยู่คือเก่านั่นล่ะ หลกหอมไปก็โซเลกันไป มัดละจักบาทนี่หมู่ข้อยก็ตกลงกันถ้าแม่
ตลาดบ่ไหวว่าติ
คันได้มาน่ะมันก็มีแรงถงญ้อนอยู่เดะ ผู้ใดอย่ามาเฮ็ดโลกสวย อย่ามาโลกสวย อย่ามาว่าบ่ได้แล้วเว้าความนั้นความนี้บ่แม่นดอกหมู่ข้อยหลกล่ะ แนวสิ่งที่สิได้ก็ให้เว้านำกันแหน่ซุคนนั่นล่ะ ผู้ใดสิอยากอั่นไปขัดขวางเห็นหมู่ได้ก็ดีใจนำนั่นตั่ว บ่ได้จ่มบ่ได้เว้าให้ผู้ที่ได้เดะพี่น้องล่ะ ฟ้าวหลกหอม ฟ้าวไปหาซื้อน้ำขวดน้ำโค้กกินพู้น เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เว้าหลายหมู่เจ้าก็สิซังยายไหม เด้อไปผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยเด้อไปเช็คเบิ่งของเจ้าของดีๆเด้อผู้ใดก็ได้ ส่ำนั้นล่ะพี่น้อง ก็บ่เว้าหยังหลายดอกว่าแล้วแต่สิเข้าใจหรือบ่เข้าใจส่ำนั้นล่ะพี่น้อง ก็บ่เว้าหยังหลายดอกว่าแล้วแต่สิเข้าใจหรือบ่เข้าใจเว้าเรื่องเงินหมื่นน่ะ <laughs> บ่ได้จ่มให้ผู้ที่ได้ดอกลกหอมก็ลกหอมอยู่แต่ว่าความเว้ามันก็คิดนำเงินดิจิตอล เออมันก็สแจกอันเอามาจ่มนี่ อันเอามาจ่มนี่จ่มนำผู้แจกว่ามันบ่ให้นำกันมันอ้างอันนั้นอันนี้ โอ้ยเงินตั้งหมื่นหนึ่งลองเบิ่งได้ขอแหม เออบ่มีผู้ใดขอผู้ใดก็อยากได้นั่นตั่ว ล่ะแนวสิ่งที่สิได้ก็ให้เว้านำกันแหน่ซุคนนั่นล่ะผู้ใดสิอยากอั่นไปขัดขวางเห็นหมู่ได้ก็ดีใจนำนั่นตั่วบ่ได้จ่มบ่ได้เว้าให้ผู้ที่ได้เด้พี่น้องแหมเห็นว่าก็ได้ ผู้ได้แล้วมันก็พออยู่เด้ผู้มีสิทธิ์น่ะเนาะ เห็นได้ก็ดีใจนำพี่น้อง เออมันก็เป็นอัน อิหยังเด้อไปผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยเด้อไปเช็คเบิ่งของเจ้าของดีๆเด้อผู้ใดก็ได้ ก็ใจร้ายพอแรงแล้วเด้ ให้ก็ต้องให้มันพร้อมกันเออคันเจ้าว่าบ่ให้หมู่ข้อยก็บ่ได้ไปขอ ยายไหมก็บ่ได้ไปขอแต่ว่าถ้าอ่อนเงินหมื่น เออ บัดนั้นก็ว่าหมู่ข้อยบ่เฮ็ดเวียกหั้นเด้ แต่ว่าเว้าถึงว่าก็ใกล้มื้อแล้วเดะล่ะเอออย่าลืมเห็นหมู่ได้ก็อยากได้นำกันกับหมู่มันก็ส่ำนั้นล่ะ เวียกงานน่ะก็เฮ็ดอยู่คือเก่านั่นล่ะ ลกหอมไปก็โซเลกันไป มัดละจักบาทนี่หมู่ข้อยก็ตกลงกันเว้าเรื่องเงินหมื่นน่ะ <laughs> บ่ได้จ่มให้ผู้ที่ได้ดอกลกหอมก็ลกหอมอยู่แต่ว่าความเว้ามันก็คิดนำเงินดิจิตอล เออมันก็เว้าเรื่องเงินหมื่นน่ะ <laughs> บ่ได้จ่มให้ผู้ที่ได้ดอกลกหอมก็ลกหอมอยู่แต่ว่าความเว้ามันก็คิดนำเงินดิจิตอล เออมันก็สะ
แดง
นี่และลกหอมเฮ็ดหอมนี่หอมดินเนาะมัดจั่งสิได้จักบาทเพิ่นให้จักบาทเออก็มาเฮ็ดซอยกันก็เอา บ่ได้เกี่ยงงานเด้พี่น้องถ้าแม่
บาทบ่ไหวว่าติ
คันได้มาน่ะมันก็มีแรงถงย้อนอยู่เด้ ผู้ใดอย่ามาเฮ็ดโลกสวยอย่ามาโลกสวยอย่ามาว่าบ่ได้แล้วเว้าความนั้นความนี้บ่แม่นดอกหมู่ข่อยลกน่ะฟ้าวลกหอมฟ้าวไปหาซื้อน้ำขวดน้ำโค้กกินพู้นเอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยเว้าหลายหมู่เจ้าก็สิซังยายไหม เรื่องใดจั่งสิมาถามว่าบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานติพะนะ ไก่เว้านำนี่ล่ะฟ้าวลกหอมฟ้าวไปหาซื้อน้ำขวดน้ำโค้กกินพู้นเอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยเว้าหลายหมู่เจ้าก็สิซังยายไหม เด้อไปผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยเด้อไปเช็คเบิ่งของเจ้าของดีๆเด้อผู้ใดก็ได้ นี่ล่ะพี่น้อง งานอีกอย่างหนึ่ง เออ มันสิว่างได้ติเนาะ มันว่างบ่ได้ดอก คนเฮานั่นน่ะ
ปลายมันเสียกัน
ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือกันนั่นล่ะก็สิว่า เอ้อ บ่อยากเฮ็ดหยังติบ่ได้เงินหมื่นก็จ่มก็ว่า เวลาลงคลิปไปเนาะ เอ้า ก็เว้าล่ะเนาะ ก็ว่าสิให้นั่นเด้บ่มีผู้ใด
แดง
นี่และลกหอมเฮ็ดหอมนี่หอมดินเนาะ มัดจั่งสิได้จักบาทเพิ่นให้จักบาท เออก็มาเฮ็ดซอยกันก็เอาบ่ได้เกี่ยงงานเด้พี่น้องก็สิว่า เอ้อ บ่อยากเฮ็ดหยังติบ่ได้เงินหมื่นก็จ่มก็ว่า เวลาลงคลิปไปเนาะ เอ้า ก็เว้าล่ะเนาะ ก็ว่าสิให้นั่นเด้บ่มีผู้ใดเห็นว่าก็ได้ ผู้ใดแล้วมันก็พออยู่เด้ผู้มีสิทธิ์น่ะเนาะ เห็นได้ก็ดีใจนำพี่น้อง เออ มันก็เป็นอัน อิหยังเด้อไปผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยเด้อไปเช็กเบิ่งของเจ้าของดีๆเด้อผู้ใดก็ได้ แจก อันเอามาจ่มนี่ อันเอามาจ่มนี่จ่มนำผู้แจก ว่ามันบ่ให้นำกัน มันอ้างอันนั้นอันนี้ โอ้ย เงินตั้งหมื่นหนึ่งลองเบิ่ง บ่ได้เรียกได้ว่าเงินน้อยเงินหลายนะบ่ได้หวังว่าสิไปเอาแต่เงินหมื่นเขาเด้ เออ เวียกงานการสร้างก็เฮ็ดคือกันนั่นล่ะ ผู้ลางคนส่ำนั้นล่ะพี่น้อง ก็บ่เว้าหยังหลายดอกว่าแล้วแต่สิเข้าใจหรือบ่เข้าใจ เห็นหมู่ได้ก็อยากได้นำกันกับหมู่มันก็ส่ำนั่นล่ะ เวียกงานน่ะก็เฮ็ดอยู่คือเก่านั่นล่ะ ลกหอมไปก็โซเลกันไป มัดละจักบาทนี่หมู่ข้อยก็ตกลงกันอะ
แดง
นี่และลกหอมเฮ็ดหอมนี่หอมดินเนาะ มัดจั่งสิได้จักบาทเพิ่นให้จักบาท เออก็มาเฮ็ดซอยกันก็เอา บ่ได้เกี่ยงงานเด้พี่น้องก็สิว่า เอ้อ บ่อยากเฮ็ดหยังติบ่ได้เงินหมื่นก็จ่มก็ว่า เวลาลงคลิปไปเนาะ เอ้า ก็เว้าล่ะเนาะ ก็ว่าสิให้นั่นเด้บ่มีผู้ใดเห็นว่าก็ได้ ผู้ใดแล้วมันก็พออยู่เด้ผู้มีสิทธิ์น่ะเนาะ เห็นได้ก็ดีใจนำพี่น้อง เออ มันก็เป็นอัน อิหยังเห็นหมู่ได้ก็อยากได้นำกันกับหมู่มันก็ส่ำนั่นล่ะ เวียกงานน่ะก็เฮ็ดอยู่คือเก่านั่นล่ะ ลกหอมไปก็โซเลกันไป มัดละจักบาทนี่หมู่ข้อยก็ตกลงกันก็ใจฮ้ายพอแฮงแล้วเด้ ให้ก็ต้องให้มันพร้อมกัน เออคันเจ้าว่าบ่ให้หมู่ข้อยก็บ่ได้ไปขอ ยายไหมก็บ่ได้ไปขอ แต่ว่าถ้า บ่ได้เรียกได้ว่าเงินน้อยเงินหลายนะบ่ได้หวังว่าสิไปเอาแต่เงินหมื่นเขาเด้ เออ เวียกงานการสร้างก็เฮ็ดคือกันนั่นล่ะ ผู้ลางคนถ้าแม่
ตลาดบ่ไหวว่าติ
คันได้มาน่ะมันก็มีแฮงถงย้อนอยู่เด้ ผู้ใดอย่ามาเฮ็ดโลกสวยอย่ามาโลกสวยอย่ามาว่าบ่ได้แล้วเว้าความนั้นความนี้บ่แม่นดอกหมู่ข้อยลกมันก็สิว่า เอ้อ บ่อยากเฮ็ดหยังติบ่ได้เงินหมื่นก็จ่มก็ว่า เวลาลงคลิปไปเนาะ เอ้า ก็เว้าล่ะเนาะ ก็ว่าสิให้นั่นเด้บ่มีผู้ใดก็สิว่า เอ้อ บ่อยากเฮ็ดหยังติบ่ได้เงินหมื่นก็จ่มก็ว่า เวลาลงคลิปไปเนาะ เอ้า ก็เว้าล่ะเนาะ ก็ว่าสิให้นั่นเด้บ่มีผู้ใด เรื่องใดจั่งสิมาถามว่าบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานติพะนะ ไก่เว้านำแจก อันเอามาจ่มนี่ อันเอามาจ่มนี่จ่มนำผู้แจก ว่ามันบ่ให้นำกัน มันอ้างอันนั้นอันนี้ โอ้ย เงินตั้งหมื่นหนึ่งลองเบิ่ง เห็นหมู่ได้ก็อยากได้นำกันกับหมู่ มันก็ส่ำนั่นล่ะ เวียกงานน่ะก็เฮ็ดอยู่คือเก่านั่นล่ะ หลกหอมไปก็โสเหล่กันไป มัดละจักบาทนี่หมู่ข้อยก็ตกลงกัน เรื่องใดจั่งสิมาถามว่าบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานติพะนะ ไก่เว้านำนี่ บ่ได้เรียกได้ว่าเงินน้อยเงินหลายนะ บ่ได้หวังว่าสิไปเอาแต่เงินหมื่นเขาเด้ เออ เวียกงานการสร้างก็เฮ็ดคือกันนั่นล่ะ ผู้ลางคน นี่ล่ะพี่น้อง งานอีกอย่างหนึ่ง เออ มันสิว่างได้ติเนาะ มันว่างบ่ได้ดอก คนเฮานั่นน่ะ
ปลายมันเสียกัน
ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือกันนั่นล่ะ ก็สิว่า เอ้อ บ่อยากเฮ็ดหยังติ บ่ได้เงินหมื่นก็จ่มก็ว่า เวลาลงคลิปไปเนาะ เอ้า ก็เว้าล่ะเนาะ ก็ว่าสิให้นั่นเด้ บ่มีผู้ใด เรื่องใดจั่งสิมาถามว่าบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานติพะนะ ไก่เว้านำแน่ นี่ล่ะพี่น้อง งานอีกอย่างหนึ่ง เออ มันสิว่างได้ติเนาะ มันว่างบ่ได้ดอก คนเฮานั่นน่ะ
ปลายมันเสียกัน
ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือกันนั่นล่ะ ได้ขอแหม เออ บ่มีผู้ใดขอ ผู้ใดก็อยากได้นั่นตั่ว มันก็สิว่า เอ้อ บ่อยากเฮ็ดหยังติ บ่ได้เงินหมื่นก็จ่มก็ว่า เวลาลงคลิปไปเนาะ เอ้า ก็เว้าล่ะเนาะ ก็ว่าสิให้นั่นเด้ บ่มีผู้ใดขอแหม เออ บ่มีผู้ใดขอ ผู้ใดก็อยากได้นั่นตั่ว เห็นหมู่ได้ก็อยากได้นำกันกับหมู่